สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับการที่ขอ ให้ช่างเขา มา calibrate ตู้ load cell ที่เอาไว้ดูยอดอาหารของเราอะเนาะ ก็เสร็จไปในช่วง สายๆประมาณสัก 10 โมงนี้แหละเพื่อนๆ 10 โมงเช้าเนาะเดี๋ยวรายละเอียด เกี่ยวกับการ calibrate อะเนาะเดี๋ยวผมจะค่อยนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชม แต่ว่า มีเรื่องที่ สนุกกว่าการ calibrate ตู้ load cell อีก ส่วนจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ภาพ ของเห็นไหม หลังที่เขา calibrate กันเรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้ยอดอาหารเราก็ ยังไม่ได้ลง นะครับ เดี๋ยวรอ อาหารมาลงแล้วก็ ถ้ามีการคาดเคลื่อนยังไง เดี๋ยวช่างเขาบอกว่า เดี๋ยวเขาจะเข้ามาดูให้อีกที นะครับ ก็วันนี้มีเรื่องราวของการ เลี้ยงหมู ในส่วนของฝั่งเล้า 47 เพื่อนๆที่ผมบอกว่า เป็นความสนุก ที่ มีมากกว่าการปรับตั้ง น้ำหนักของ load cell อีกเพื่อนๆก็คือการย้ายอาหารถุง ในฝั่งของเล้า 48 ไปให้ หมูเล้า 47 กินกัน ก็เนื่องด้วยเมื่อวานนี้ ตั้งแต่เมื่อวานนี้อาหารฝั่ง 47 เหลือ 412 กิโลเนาะ ผมก็แจ้งไปในไลน์กลุ่มแล้ว ก็ ไม่ได้รับคำตอบหรอกว่าจะมาลงเมื่อไหร่ ผมก็คิดว่าน่าจะมาช่วงเช้าอะสายๆ ก็ยังไม่มาเพื่อนๆพอบ่ายปุ๊บ ผมก็ เข้ามาในฟาร์มอีกรอบบ่าย แต่นี่ผมก็เลย โทรไปสอบถามคุณหมออีกทีว่าตกลงอาหารจะเข้ามาตอนไหน เนาะ ก็ได้รับคำตอบจากคุณหมอมา บอกว่า ได้ยินมาว่ามีอาหารถุง ไม่ใช่ของฝั่ง47เหรอคะ ตอนนี้ผมก็เลย หยุดแล้วก็คิดแล้วว่าสงสัยคุณหมอเข้าใจผิดแน่เลย ก็อาหารถุงฝั่ง47ไม่มีหรอกเพื่อนๆผม สั่งเอามาตุนไว้ฝั่ง48ก็เพื่อ ภารกิจในช่วง ปรับตั้งโหลดเซลล์เนาะ ผมก็เลยสั่งอาหารถุงเข้ามาสต็อกเอาไว้แต่47ไม่มีอาหารถุงหรอกครับ คุณหมอคงเข้าใจผิดเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ทันพูดอะไรออกไปเลย ก็ คุณหมอก็ เอ่ยขึ้นมาว่าพี่ช่วยย้ายอาหารถุงฝั่ง48อะ ไปให้ หมูฝั่ง47ก่อนได้ไหมเพราะว่า คิวอาหารจะมาพรุ่งนี้เช้า เพื่อนๆก็แบ่งกันกินไปก่อน ผมก็เลย จะบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ใช่ที่เนาะเพื่อนๆเพราะว่าเด็กๆเรา อดมาตั้งแต่ ช่วงเช้าแล้วเพราะว่าตอนเย็นปั่นไป400ยังไม่มืดก็คงหมดนะเนาะเพราะว่าอาหารมีแค่400เอง ผมก็เลยรับปากเขาว่าได้เดี๋ยวจะแยกออกไปแบ่งกันไปคนละครึ่ง ของ48กับ47เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เตรียมการเอาไว้ จะ ปั่นให้40 48อะเนาะ แต่ว่าทั้งฝั่ง47ไม่ได้ปั่นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแต่ละล้าวจะแต่ละคอกอ่ะ จะได้อาหารไม่เท่าเทียมกันก็เลยใช้วิธีการ ใช้รถเข็นเราเลยเพื่อนๆใช้รถเข็นเรา เข็นไปเลย เนี่ยก็ด้วยวิธีการเรียง สี่ถุงบนรถเข็นเรานี่แหละเพื่อนๆ ก็ซ้อนกันไปแล้วก็ดันออกไปทาง ห้องอาหารเราฝั่ง48เนาะก็ย้ายเข้าไปด้านใน48แล้วก็อ้อมไปทั้งหลังฟาร์มแล้วค่อยไปไล่เททีละถังเพื่อนๆก็ เจียวจ้าว นะครับเจียวจ้าว เพราะว่าเขาไม่ได้กินกันทั้งวันเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูภาพ ในหลังจากที่ผมเลี้ยงไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้ฝั่ง48เพื่อนๆ ผมจะพามาดู เส้นทางที่ผม ขนอาหารไปให้หมูเราฝั่งนู่นเพื่อนๆ ฝั่งกระจกนู่น ก็มาตามทางนี้เลย ใส่ รถเข็น รอบละ4ถุง นะครับก็เข็น ยาวไปโน่นเลยเพื่อนๆยาวไป ท้ายฟาร์ม48แล้วค่อยอ้อมทาง ประตูที่เชื่อมต่อกันนะ ระหว่าง 47 กับ 48 อ่ะเนาะ อยู่ตรงช่วงท้ายฟาร์มอ่ะ ก็เข็นไป ดันไปตามช่องทางเดินกลางนี่แหละ แล้วก็ค่อยไปอ้อมข้างหลังด้วยอีกที เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปตรงท้ายเลยเนาะ นี่ช่วงหลังฟาร์มเนาะเพื่อนๆก็เสียงดังพัดลมหน่อยเนาะอันนี้ฝั่ง 48 นะครับ ก็เราก็ เข็นอาหารมาทางนี้เลย ผ่านประตูที่ใช้เชื่อมต่อกันนี่แหละเพื่อนๆแล้วก็ ค่อยเข้าไป ในช่องทางเดินกลางของฝั่ง 47 อ่ะ นะครับ ก็ เลี้ยว มันยังแย่งกันอยู่เลยเพื่อนๆยังเสียงเจียวจ้าวอยู่เลย แต่ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อสักครู่นะครับเพราะว่า ผมใช้วิธี เอาอาหารใส่ไปก่อนนำหน้าไปก่อนถังละลูก นะครับ แต่ยอดที่ผมให้มาก็จะเป็น20 ลูกอ่ะ20 ถุงอ่ะ ก็ทั้งหมดก็ คอกหมูก็จะมี16คอกเนาะซ้ายขวาฝั่งละ8ผมก็ ใส่ถังละลูกไปก่อน นะครับ ใส่ให้เขากินกันไปก่อนถังละลูกแล้วตอนนี้ ผมก็เอามาเติม ให้กับ ถังที่ ดูแล้วมีหมูที่ตัวใหญ่ๆอ่ะที่จะกินเก่งอ่ะ แล้วก็ ผมเอาโรยให้เขากิน กับพื้นอ่ะเพื่อนๆช่วงเวลาที่เขา แย่งกันกินอ่ะ เนาะเพื่อลดการแย่งกันกินที่ ในตัว ถาดอย่างเดียวเนาะเพื่อลดอาการ การแย่งกันแล้วก็ กัดกันด้วยนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้แหละเพื่อนๆ ก็ โรยซ้ายขวา ฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยเพื่อนๆให้เขา มากินตรงที่ผมโรยเอาไว้ เพื่อลดการแย่งกันในถังในถาดอ่ะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ แล้วผมก็จะ เอาเศษที่เหลือจาก ถังละลูกก็เพื่อนๆเพราะว่า ทั้งหมดมันจะมี16คอกเนาะซ้ายขวา ก็เหลือเศษอีก4ก็ผมก็เฉลี่ยใส่แล้วก็ ตักเทให้เด็กๆเขากินกันบริเวณพื้นเพื่อลดการแย่งกัน ฝั่ง ช่วงต้นฟาร์มอ่ะมันจะมีหมูที่ ตัวยังไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าเขาก็ใหญ่แล้วแหละใหญ่กว่า48แต่ว่าเขาจะกิน ไม่เก่งเท่าทางท้ายๆฟาร์มเนาะเพราะหมูตัวใหญ่กว่า ผมก็จะให้แค่ถังละลูก นะครับให้ถังละลูกแล้วก็ ไม่ต้องเฉลี่ยให้เฉพาะ ฝั่ง ท้ายๆนู่นเลย ท้ายๆซ้ายขวาเขาจะตัวใหญ่นะแล้วเขาก็จะกินมากนะผมก็เลยเฉลี่ย ประมาณถังละ เกือบครึ่งลูกอะเพื่อนๆครึ่งถุงอะเนาะเพื่อเพิ่มปริมาณในถังให้มากขึ้นเพราะว่า กว่าเขาจะกินอิ่มกันแต่ละตัว กลัวว่าตัวหลังๆจะไม่ได้กินด้วย นะครับ ส่วนอาหารไซโลของเราตามคิวนะครับคุณหมอเขาก็รับปากว่าจะมาพรุ่งนี้เช้า ผมก็เลยบอกคุณหมอไว้ว่าคุณหมอช่วยเร่งให้หน่อย นะครับ ก็เพราะว่าเขา ได้กินวันนี้แค่20ถุงเพื่อนๆก็ ถุงละ30กิโลก็ได้แค่600ได้กินประมาณ600กิโลเอง นะครับจริงๆแล้วฝั่ง47เนี่ย เขาจะกินเก่งอยู่ ระดับ ตัน2ตัน1ตัน2กว่าๆนู้นแล้วเพื่อนๆกินกันเป็นตัน แต่ว่า มันแย่งกัน แต่ว่าวันนี้ได้กินแค่600เดี๋ยวไม่ทันมืดตอนนี้ก็5 โมงแล้วไม่ทันมืดก็คงจะหมดแล้ว หรืออาจจะช่วงประมาณมืดๆในเริ่มทุ่มนึงก็อาจจะหมดแล้วเนี่ยเพราะว่าเขาก็ยังกินกันไม่หยุดเลย นะครับยังเปลี่ยนตัวกินกันอยู่เลย ตอนนี้ก็ ยุบลงไปเยอะแล้ว เนาะเกินครึ่งแล้ว ก็เลยเร่งคุณหมอว่า ให้ เร่งขนส่งเข้ามาให้ ด้วยความรวดเร็วด้วยช่วงเช้าๆเนาะผมจะได้ปั่นให้เขากินกัน นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับเรื่องราวของการย้ายอาหาร ถุงฝั่ง 48 อ่ะ ของเรา 48 มาให้ 47 ล้างหมูฝั่ง 47 กินเพราะว่า อาหารมาลงไม่ทัน นะครับ ผมก็ จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งน้ำหยดแล้วก็อาหาร นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดู หรือการดูแลรักษาพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็ สามารถที่จะฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อนะครับเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝั่ง ราวนี้คอกนี้จะเป็นคอกที่ใหญ่ที่สุด ที่เราคัดเอาไว้อะเนาะ